สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซุ้มเรื่องเล่าทัวร์ไสยๆ by Juti นะคะ EP นี้จุกับพี่นิตั้งใจจะไปดูวัดร้างกันค่ะเพราะได้ข้อมูลมาว่ามีวัดร้างอยู่กลางทุ่งนาที่อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยาค่ะ แล้วก็วัดนี้นะคะก็จะมีประวัติว่าเป็นวัดร้างที่สร้างไม่เสร็จ ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดเจดีย์หัก แล้วก็มีข้อมูลจากชาวบ้านที่บอกว่า วัดนี้สร้างโดยหลวงปู่ปลอด สุคนธจันทร์ แห่งวัดบ้านซุ้ง และท่านได้มรณภาพไปเสียก่อนทำให้วัดนี้ร้างไปค่ะ จุปัก GPS นะคะไปที่วัดเจดีย์หัก มีทางเข้า2ทางนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจอซากโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนเนินเล็กๆ กลางทุ่งนาเขียวขจีค่ะ แล้วก็เพราะว่าไปหน้าฝนนะคะ ที่รอบข้างก็จะเป็นทุ่งนาและทางเข้าก็จะเป็นหญ้ารกเรื้อ จุกับพินิยืนหาทางลงอยู่ครู่หนึ่งก็ตัดสินใจลุยหญ้าคาเข้าไป เราใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็จะถึงเนินที่สร้างของวัดร้างหรือวัดเจดีย์หักนะคะ แต่โดยรูปทรงแล้วมันไม่น่าจะใช่เจดีย์ตามรูปทรงที่นิยมสร้าง เพราะลักษณะของโบราณสถานที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนานี้ ก็จะเป็นลักษณะของมณฑปมากกว่า และบริเวณที่ตั้งอยู่บนโคกที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา โดยรูปทรงที่เห็น จุดสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโบราณสถานที่สร้างไว้เพื่อประดิษฐานรูปเคารพ เมื่อถูกปล่อยร้างโดยรอบของโบราณสถานนี้ก็จะมีรากไม้ขึ้นเกาะไปรอบๆผนังอิฐ ก็จะดูมีความขลัง มีความสวยงามแปลกตาดีค่ะ ส่วนทางด้านในนะคะ ตอนที่จุกับพินิเข้าไป ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เข้าไปมณฑปสมัยกรุงศรีที่วัดไล อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีค่ะ เพราะว่ามีประตูทางเข้า4ประตู แล้วก็มีลักษณะรูปทรงต่างๆมันเป็นมณฑปนะคะ บริเวณโดยรอบของพื้นที่ที่ว่างก็ไว้รูปเคารพแน่ๆ แต่ตอนนี้ก็จะมีร่องรอยของการผูกผ้าสามสีที่เสาไม้เก่าๆนะคะ ก็มีการเซ่นไหว้ ซึ่งจุก็ไม่รู้เหตุผลนะคะว่าคนที่เข้ามาที่นี่อาจจะมีเหตุผลแตกต่างกันไปค่ะ แล้วก็มีเสียงเล่าลือกันว่าที่นี่มีดวงจิตที่ยังไม่ไปเกิดปรากฏให้คนเห็น การสร้างโบราณสถานนี้ ถ้าเป็นการนำรูปเคารพหรือเทวรูป หรือพระพุทธรูปไปประดิษฐานก็น่าจะเข้าเขาว่าหลวงพ่อปลอดสร้างที่นี่เพื่ออุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณเหล่านี้ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องอายุของโบราณสถานแห่งนี้นะคะสำหรับจุมันคือมณฑปนะคะ ถ้าจากชาวบ้านเล่าก็คือ ร้างในสมัยหลวงพ่อปลอด อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตามประวัติเกจิอาจารย์หลวงพ่อปลอดเป็นพระในสมัยปลายรัชกาลที่ 5 โบราณสถานนี้จึงน่าจะมีอายุประมาณ100 กว่าปีค่ะ ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานในยุครัตนโกสินทร์ในถิ่นของเมืองเก่าอยุธยาค่ะ สำหรับใครที่ต้องการไปเที่ยวชมและถ่ายรูปสวยๆแปลกตา โบราณสถานกลางทุ่งนานี้ก็สามารถปักหมุดไปที่วัดเจดีย์หักนครหลวงได้เลยนะคะ สำหรับ EP นี้ก็จะเป็นทัวร์สั้นๆในการลุยหาวัดร้างค่ะ ปกติวัดร้างในกรุงศรีมักจะเป็นช่วงอายุของกรุงศรี แต่ที่นี่แตกต่างออกไป เป็นยุครัตนโกสินทร์ที่กลมกลืนมากค่ะ และพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ